นายเจริญโชค พรหมชุติมา นายอำเภอปะทิว ให้เกียรติเป็นประธานปลูกป่าชายเลนคลองบางสน เพื่อดูแลและฟื้นฟูระบบนิเวศป่าชายเลน ร่วมกับนายจินดาบุญจันทร์ บอร์ดบริหารสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน นายศักดิ์ชัยพยัคฆ์ตา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 2 ตำบลบางสน นายภัทรดลสืบถวิลกุล กำนันตำบลชุมโค จังหวัดชุมพร และทหาร นายกเทศบาล อบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านทั้ง 3 ตำบล เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการของสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ตัวแทนชาวบ้านองค์กรชุมชนจังหวัดชุมพร นักเรียนประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก นายศักดิ์ชัยพยันตากล่าววัตถุประสงค์ของการจัดเวที และปฏิบัติการปลูกป่าชายเลนหมู่ที่ 2 ตำบลชุมโค เกิดจากสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน เป็นหน่วยงานของรัฐประเภทที่ 3 สังกัดกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีบทบาทภารกิจหลักด้านการเสริมสร้างและพัฒนาขีดความสามารถขององค์กรชุมชนเป็นสำคัญ ส่วนองค์กรชุมชนในปัจจุบันได้จดแจ้งจัดตั้งตามพระราชบัญญัติสภาองค์กรชุมชน พุทธศักราช 2551 บทบาทภารกิจสำคัญเป็นเวทีกลางให้กลุ่มองค์กรที่จดแจ้งและไม่ได้จดแจ้ง รวมถึงภาคีอื่นๆได้มาสะท้อนปัญหาความต้องการ และวิธีการแก้ไขปัญหา เสนอให้ทุกหน่วยงานซึ่งเป็นภาคีพัฒนาทั้งภาครัฐและภาคประชาสังคม ได้รับทราบทุกระดับตั้งแต่ส่วนท้องถิ่น ภูมิภาค และตรงไปที่ส่วนกลาง และสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนองค์การมหาชน มีบทบาทสำคัญในการสนับสนุนงบประมาณ สู่สภาองค์กรชุมชนโดยตรง โดยร่วมกันพัฒนาโครงการคุณภาพชีวิตในเมือง และชนบท โดยใช้ลุ่มน้ำคลองบางสนเป็นระบบภูมินิเวศ 100 กิจกรรมร่วมกัน อันประกอบด้วยตำบลทะเลซับ ตำบลชุมโค และตำบลบางสน ร่วมแผนงานท่องเที่ยวชุมชน และการจัดการทรัพยากรจากต้นน้ำสู่ปลายน้ำ ภายใต้แผนงานกิจกรรม 3 ตำบล รวมงบประมาณ 352,000 บาท ในวันนี้มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 150 คน